แจ๊ แจ๊เป็นอะไรแจ๊เนี่ย ฮะแจ๊เป็นอะไร วันนี้ขาหมูมาทำบุญนะโอ้ตาอุทิศส่งส่วนไปให้แจ๊ไม่ได้บุญเหรอแจ๊ไม่ได้รับเหรอ เออเราก็อุตส่าห์อุทิศส่งส่วนไปให้แจ๊แล้วนะเมื่อกี้เนี้ย เรามาทำบุญนะแจ๊ เออ แจ๊เป็นอะไรอ่ะ ฮะ อ่ะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ นะตอนนี้แจ๊ เอฟ ซี ครับตอนนี้แจ๊นะครับแจ๊ก็มีอาการ ทุรนทุรายเนี่ยออกมา ไหว้ขาหมูนะครับนะ หนักนะเนี่ยเราเนี่ย มาแจ๊ แจ๊นี่อาการหนักนะเนี่ย นะ แจ๊นี่อาการน่าเป็นห่วงนะ อืม นะครับ แจ๊อาการน่าเป็นห่วงดูทรงแล้ว แม่ก็โดนหมาย ลูกก็กำลังจะโดนหมายอีก นะ แม่จะโดนหมาย ลูกก็กำลังจะโดนหมายอีก เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่า อาการเป็นยังไง นะครับคือ ตอนนี้เข้าใจนะว่า ว่าโดนทุกทางเลย นะเราเข้าใจว่าเธอโดนทุกทาง นะครับเธอก็ไม่ต้องไปเครียดอะไร แม่เธอโดนหมายแล้วนะ คิวต่อไปเป็นคิวเธอนะ นะ นะครับไม่แปลกใจเลยนะครับนะว่าทำไมดำ แค่ประหลาด เหลี่ยมจัดที่อิจฉาริษยา ชอบขี้ฮก นี่คือนิสัยดำหมดเลยนะครับนะ ดำบอกว่าดำพูดว่า ในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีแค่ แม่กาดำกับสะดุ้ง แล้วก็ทั้งศอกนะคะที่เป็นตัวตัวประหลาด นะครับ เป็นตัวประหลาดเป็นตัวแปลก นะ นะ เป็นตัวแปลกปลอมของชาวบ้านนะคะ อืมนะคะ คือพยายาม น้อยใจชาวบ้านนะครับดูทรงแล้วเหมือนจะน้อยใจชาวบ้าน ที่อ่า ที่ชาวบ้านเนี่ยไม่ไม่เอามันก็มึงไปทำอะไรกับชาวบ้านมันเขาจะเอามึงเออ นะครับทุกท่านจริงไหมครับ คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ย เอฟ ซี คืออาการเนี่ย อาการนางเนี่ย หลุด แล้วก็เหมือนเหวออะเมื่อรู้ว่าแม่ถูกหมายเข้าใจปะ รู้เมื่อรู้ว่าแม่ถูกละเมิดศาลเหมือนตัวเองเนี่ยคุมตัวเองไม่อยู่ นะครับคุมตัวเองไม่อยู่ แล้วก็มีอาการแบบ จะเพี้ยนได้เลยเนี่ยอาการนี้คืออาการคนใกล้จะเพี้ยนนะใกล้จะบ้านะฮะสิ คือโดนทุกทางอ่ะ นี่ไปผ่านชาวบ้านอีกว่าชาวบ้านเห็นเราเป็นตัวตัวประหลาด มึงตัวประหลาดมาตั้งนานแล้ว นะ มึงคือตัวประหลาดตั้งแต่มึงพา คนมาร้องเรียนชาวบ้านแล้ว เข้าใจปะอืม นะครับ มึงประหลาดตั้งแต่มึงพาคนมาร้องเรียนชาวบ้านแล้วอีแจ๊ะมึงรู้ตัวป่ะ นะครับมึงทำอะไรกับชาวบ้านไม่เยอะ มึงด่าพ่อด่าแม่มึงซึ่งชาวบ้านเขานับถือพ่อนับถือแม่มึงแล้วมึงก็ไปด่าพ่อด่าแม่มึงเงี้ยมึงคิดว่าชาวบ้านเขาเอามึงเหรอ เออแล้วมึงคิดว่าบ่อบาดาลมึงก็พาคนอื่นไปร้องเรียนบ่อบาดาลมึงก็เอาเอาชาวบ้านไปด้วย มึงไปอำเภอไปเอาชาวบ้านโดนล้างแห่ไปด้วยมึงคิดว่าชาวบ้านเอามึงเหรอแล้วป่าแหว่งอีก นะป่าแหว่งอีก มึงทำอะไรมึงมึงจะเป็นคนอัลไซเมอร์ดิ ความจำสั้นน่ะ นะครับ สันดานมึงก็พอกับอียานเลยพอๆกันเลยมึงแม่ลูกพอๆกันเลย ทำอะไรชอบจำไม่ได้ นะครับนะ มึงเป็นตัวประหลาดของชาวบ้านไม่ต้องออกมาบ่นน้อยใจนะครับไม่ต้องไม่ต้องมาบ่น คือ กูเข้าใจมึงนะว่าตอนนี้มึงมึงเจอศึกหนักเจอศึกรอบด้านกูเข้าใจ นะครับแต่มึงก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่มึงทำอะไรกับชาวบ้านไม่เยอะแล้วมึงเนี่ยมาด่าลูกกูเมื่อคืนก็ด่าลูกกูอีก กูไม่เอะใจเลยนะครับว่าทำไม คนอย่างมึงอ่ะ ถึงไม่มีใครคบ นะครับ ทุกวันนี้มึงต้องพิจารณาตัวเองนะว่ามีใครคบไหม นะครับ มีคนคบไหม เออมึงต้องมึงต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะครับเป็นกูกูก็ไม่คบ ใช่ปะอืม ฝากไม่คิดพิจารณาด้วย มึงต้องโทษตัวมึงเอง มึงอย่าไปโทษชาวบ้าน ขนาดผู้ใหญ่ใจดีอ่ะมึงยังเนรคุณเลย เป็นนับภาษาอะไรจริงป่ะแม่แม่ ผู้ใหญ่ใจดีมึงยังเนรคุณเลย กูไม่แปลกใจหรอกจริงๆนะครับอืม คนที่เขาดีกับมึงอ่ะมึงมึงทำร้ายเขาหมดเลย มึงไม่เก็บเขาไว้เลย ทนายสองคนมึงก็ทำร้ายเขา ด้วยการที่เอาเขาไปแอบอ้างค่าวิชาชีพเอาเขาไปนินทาลับหลัง คือมึงนินทาทุกคนน่ะที่เขาเคยช่วยเหลือมึงอ่ะ ได้ปะเออ มึง คือมึงนินทาหมดเลยอ่ะ มึงนินทาไม่เว้นเลยอ่ะ ใช่ปะ นะครับใครจะไปอยู่มึงได้ ไม่มีใครอยู่มึงได้หรอกเพราะว่านิสัยสันดานมึงชอบนินทาคนอ่ะใครจะไปอยู่กับมึง ถูกต้องครับซี อ่าพูดถูกปะล่ะเออ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ไม่ต้องร้องครวญคราง นะครับไม่ต้องร้องเวลาโดนบ้างไม่ต้องร้อง เวลาทำคนอื่นเขาไว้อะ สะใจ นะสะใจ <coughs> แต่เวลาตัวเองโดนบ้างเนี่ยกลับมีอาการ นะอาการทุรนทุราย นะครับ ก็ นะ ฝากไว้ให้ คิดพิจารณาแล้วกัน แล้วสิ คือคนอ่ะ ถ้ามันทำดีอ่ะ มันก็ได้ดีก็ได้ปะ แต่ถ้าคนอ่ะมันทำไม่ดีอ่ะ มันก็ต้องรับกรรม นะครับ นี่อาการออกแม่ก็โดนหมาย ตัวเองก็จะโดนหมายเลยออกมาดิ้นไงตอนเนี้ย เก็บทรงหน่อยแจ๊ เก็บทรงหน่อยเว้ย ใช่ปะถ้าไม่เก็บทรงอาการมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ ฝากไว้มึงคิดพิจารณาด้วย นะครับ คนทำดีมันก็ต้องได้ดีดิแต่มึงทำชั่วมึงจะได้มึงจะได้ดีได้ไงกับพ่อกับแม่มึงยังไม่เอาเลย จริงไหมครับ เออ กับพ่อกับแม่มึงยังไม่เอาเลยนับภาษาอะไร กูถามมาดิ นะครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณา ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นน่ะ มันก็ถึงตัวมึง นะ เออ ชาวบ้านเขาไม่ผิดหรอกมึงอะผิดไปดึงชาวบ้านเขามานะครับ จริงๆชาวบ้านเขาไม่ผิดหรอก มึงไปดึงชาวบ้านเขามาไง นะครับให้เขาโดนคดีฟาร์มด้วยเออ นะครับแล้วมึงจะมาร้องทำไม ร้องคนทางทำไม นะครับ ฝากไว้คิดพิจารณานะแจ๊ะ เบาได้ก็เบาอะไรที่เบาได้เบา นะครับ นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สิครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับนะ คนอย่างอีดำแจ๊ะนะครับ ไม่มีวันเจริญ นะ ทำกรรมทำชั่วไว้เยอะก็ต้องตามนั้นแหละ นะนิทานครับจะย้ำนะครับนี่เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะครับทุกท่าน คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับเจอกันใหม่นะครับ